ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจีนเองได้มีการเข้าไปลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หลายประเทศเลยนะครับรวมถึงพื้นที่ในภูมิภาคของเราก็คือเอเชียอาคเนย์ด้วยก่อนหน้านี้มีการพูดคุยถึงกันนะครับถึงการลงทุนของจีนในพื้นที่สีหนุวิลล์มีการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่เลยซึ่งนอกเหนือจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์จีนเองแล้วยังมีการร่วมทุนกันกับบริษัทท้องถิ่นของกัมพูชาด้วยแต่ตอนนี้ถ้าว่าใครเข้าไปดูเมืองแห่งนี้จะพบว่ามันแทบจะกลายเป็นเมืองร้างไปแล้วด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับว่าพูดถึงสิ่งปลูกสร้างที่สีหนุวิลล์จะพบว่ามีอาคารตั้งสูงนะครับบนที่ดินของบริษัทที่มีชื่อว่าพานซมโบนะครับครูโรงเรียนประถมอายุ 51 ปีนะครับบอกว่ามันเหลือเชื่อจริงๆเลยตอนที่เริ่มต้นก่อสร้างในปี 2019 ซึ่งช่วงนั้นกัมพูชาเองอยู่ในช่วงการบูมทางด้านอสังหาริมทรัพย์เพราะว่ามีนักลงทุนจีนเข้าไปขอสร้างอพาร์ตเมนต์ 10 ชั้นครับบนพื้นที่ว่างประมาณ 750 ตารางเมตรของเขาโดยบอกจะสร้างเสร็จภายในอีก 2 ปีต่อมาก็คือ 2021 นะครับโดยที่ถ้าว่าสร้างเสร็จแล้วตัวเขาก็คือคนที่มีการสัมภาษณ์นี้นะครับจะได้รับค่าเช่าประมาณเดือนละ 20 ล้านเรียลถามว่าเยอะไหมเยอะครับแปลงออกมาเป็นเงินไทยประมาณ 160,000 บาทก็คือประมาณ 10 เท่าของรายได้ปัจจุบันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยทางด้านของพานสมโบก็เลยเข้าไปร่วมโครงการไปด้วยนะครับทีนี้พอเกิดการแพร่ระบาดโควิดที่เริ่มต้นในปี 2020 นะครับนักลงทุนเองนะครับก็กลับประเทศไปเลยนะครับแล้วก็บอกว่าคงไม่สามารถที่จะกลับมานะครับในกัมพูชาได้นั่นก็คือครั้งสุดท้ายนะครับในบรรดาของคนที่อยู่ในกัมพูชาที่เป็นผู้ที่เข้าไปร่วมในโครงการด้วยนะครับพบว่าเกิดปัญหาแล้วก็บอกไปทางเจ้าหน้าที่นะครับของสีหนุวิลล์คือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเพื่อเริ่มกระบวนการในการยกเลิกสัญญาทีนี้สีหนุวิลล์ที่พูดถึงเนี่ยคงไม่ได้พูดถึงตึกตึกเดียวนะครับแต่ว่ารัฐบาลท้องถิ่นบอกมีอาคารที่สร้างไม่เสร็จประมาณ 360 หลังอีกประมาณ 170 แห่งสร้างเสร็จแล้วแต่ก็ว่างเปล่าคือสร้างอย่างเดียวเสร็จปั๊บจบไปเลยสีหนุวิลล์ในช่วงเวลาขวบปีที่ผ่านมาถือว่าก่อนหน้านี้ถูกส่งสัญญาณเป็นเมืองที่รุ่งโรจน์มากนะครับกลางทศวรรษที่ 2010 เพราะเม็ดเงินการลงทุนมหาศาลเลยจากจีนที่ก็สอดคล้องกับช่วงนั้นซึ่งมีนโยบาย One Belt One Road จำได้ไหมครับที่มุ่งเน้นในเรื่องการพัฒนาในประเทศต่างๆรวมถึงกัมพูชาด้วยโดยบริษัท Prince Real Estate Group ของกัมพูชาก็เริ่มต้นโครงการก่อสร้างหลายโครงการมีโรงแรมหรูศูนย์การค้าเมืองแห่งนี้ถูกเปรียบเทียบนะครับว่าจะกลายไปเป็นมาเก๊าแห่งที่2เพราะว่ามีคาสิโนเปิดขึ้นมาเนี่ยหลายสิบแห่งด้วยกันแต่แล้วครับตัวพลิกเกมก็คือโควิดที่เกิดขึ้น ในปีที่แล้วครับกัมพูชามีนักท่องเที่ยวจีนได้แค่ 550,000 คนปรับตัวลดลงจากปีพีค 2019 นะครับถึง 77% ด้วยกัน ผู้โดยสารที่มาถึงสนามบินนานาชาติที่สีหนุวิลล์ปรับตัวลดลงไป 98% พูดง่ายเหลือแค่ 2% แค่นั้นเองจากที่เคยมา 8,800,000 คนในปี 2019 ซึ่งถ้าไปเทียบกันกับเมืองซึ่งเคยถือว่า <coughs> เป็นเมืองหลักในการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับของกัมพูชาอย่างเมืองเสียมราชซึ่งเสียมราชเองนี้เนี่ยการเดินทางท่องเที่ยวกลับมาเป็นแทบจะปกติแล้วแต่สีหนุวิลล์ไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะว่านักท่องเที่ยวเดินทางกลับมาแค่ 2% แค่นั้นเองเงินลงทุนยังคงไหลไปที่สีหนุวิลล์อย่างต่อเนื่องนะครับก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนหลังเชื่องช้าจนแทบจะไม่มีเลยหลังจากการแพร่ระบาดนอกเหนือไปจากนี้นะครับรัฐบาลกัมพูชาเองก็มีการเดินหน้าในการปราบปรามคาสิโน แล้วก็วิกฤตตลาดอสังหาริมทรัพย์ในจีนก็ส่งผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับรัฐบาลประเมินว่าคงต้องใช้เงินลงทุนเพิ่มขึ้นอีก 1,100 ล้านดอลลาร์ประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทในการสร้างอาคารร้างต่างๆนี้ให้แล้วเสร็จ ทีนี้ครับเดือนมกราคมนี้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ของกัมพูชาก็คือนะครับทางด้านของพลเอกฮุนมาเน็ตประกาศมาตรการในการลดหย่อนภาษีแล้วก็ให้สิทธิพิเศษนะครับในการยื่นขอใบอนุญาตกับนักลงทุนที่จะเข้าไปช่วยกอบกู้ตึกผีในสีหนุวิลล์แต่สถานการณ์ที่เศรษฐกิจโลกนี้ก็ชะลอตัวอยู่ด้วยมาตรการนี้คงอาจจะไม่ได้ผลทางด้านของกีเซรวัตนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันศึกษาประเทศจีนแห่ง Royal Academy of Cambodia กล่าวไว้แบบนี้ทีนี้หลายประเทศนะครับในภูมิภาคของเราเอเชียอาคเนย์เนี่ยพึ่งพาเงินทุนจากจีนค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยต้องแบกรับความเสี่ยงจากเศรษฐกิจจีนไปด้วยกัมพูชาเองนี้ไม่ใช่กรณีเดียวนะครับ โดยวิกฤตหนี้ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ใหญ่อย่าง Country Garden ส่งผลกระทบไปยังอีกหนึ่งประเทศครับนั่นคือตอนใต้ของเราก็คือมาเลเซียโครงการพัฒนามูลค่า 100,000 ล้านดอลลาร์ประมาณ3ล้านล้านบาทที่ยะโฮซึ่งยะโฮก็อยู่ใต้สุดเลยนะครับของแหลมมาลายูแล้วก็คือถัดมาอีกนิดหนึ่งก็คือเป็นสิงคโปร์แล้วตอนนี้โครงการดังกล่าวแขวนอยู่บนเส้นด้ายเหมือนกัน เศรษฐกิจกัมพูชาเองพึ่งพาเงินทุนจากจีนนะครับในปี 2022 สภาพัฒนาของกัมพูชาเองมีการอนุมัติโครงการลงทุนต่างชาติมากกว่า 1,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณ 63,000 ล้านบาทซึ่ง 90% เลยก็เป็นเงินทุนจากจีนแล้วครับดังนั้นคงยากที่จะมาหาใครที่จะสามารถมาปิดช่องว่างที่จีนเนี่ยเขาทิ้งเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับในอุตสาหกรรมก่อสร้างทางด้านของลองดีมองซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพระศรีหนุบอกว่าสีหนุวิลคงจะต้องนะครับทำให้เศรษฐกิจมีความหลากหลายด้านอุตสาหกรรมเพื่อดึงดูดนักลงทุนมากขึ้นนะครับรัฐบาลของนายกคนใหม่ก็คือคุณมาเน็ตแสดงความสนใจในการดึงดูดเงินลงทุน FDI จากต่างชาติมากขึ้นถามว่าแล้วใครล่ะครับที่จะเข้าไปสวมจุดนั้นหลายฝ่ายก็มองว่าอาจจะเป็นญี่ปุ่นนี่แหละครับเพราะบริษัทญี่ปุ่นเองเนี่ยยังถือมีบทบาทในกัมพูชาค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับบทบาทของญี่ปุ่นในไทยหรือในเวียดนามแต่ญี่ปุ่นเองก่อนหน้านี้นะครับเขาได้มีการลงทุนจำนวนหนึ่งมหึมาไปแล้วที่กัมพูชานั่นก็คือท่าเรือสีหนุวิลล์ซึ่งถือเป็นท่าเรือน้ำลึกแห่งเดียวของกัมพูชาซึ่งให้การสนับสนุนมาเป็นเวลายาวนานถึง30 ปีแล้วครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้ผลกระทบของภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่ได้เกิดจาก real demand จริงเนี่ยก็มีในหลายพื้นที่ทีเดียวนะคะอย่างที่เรารายงานไปไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียสีหนุวิลล์หรือแม้แต่ก่อนหน้านี้ก็คือจีนแล้วก็เวียดนามนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของโครงการอสังหาแม้ว่าจะเป็นโครงการเมกะโปรเจกต์สร้างรายได้สร้างงานสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ก็ต้องกลับมาดูมิติของความต้องการที่แท้จริงด้วยไม่เช่นนั้นก็อาจจะเกิดภาวะที่เราได้พูดคุยกันไปหลายต่อหลายพื้นที่นะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ